สวยจังเล
กัด
ย
อ่ะเดี๋ยวจะจอดแล้วนะ
อ่ะจอดให้ม้าลายกินก่อน
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวให้พ้นพ้นประตูไปก่อน
นี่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 โอ
มาดามาดามา
้ มาจ๋ามาลายเอาแครอทให้มาลาย เอาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็วทางนี้เร็วเอาถือทางนี้เร็วทางนี้เร็วทางนี้เร็วนี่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 ไข่มุกเอามาให้มาลาย เอาเร็ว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 ไข่มุกอ่ะ
อย่าไข่มุกไข่มุก
อุ้ยยืนก่อนสิลูกยืนยืนดีๆก่อนยืนดีๆอ่ะยืนอ่ะมาลายจ๋า มาลายจ๋า อะไร เอาสิคะหนูให้เขาไปสิคะหนูให้ อืม
อันนี้มาไล่อยู่ตรงนี้แล้ว
เอาเร็วไข่มุกให้ให้ให้เขาไปสิลูกให้เขา
อ่ะเดี๋ยวไป
มาลายจ๋าเลี้ยงสิลูกมาลายจ๋านี่
ไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
มาลายจ๋า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อู้ เก่งเก่ง เก่งมาลายมาแล้ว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 
มาเร็ว
โอ้ยฟันดูฟันมันดีดูฟันดูฟันดูฟัน
อู้เอาแครอทให้เขาสิคะ
ถือให้สกาย
แครอทอ่ะเดี๋ยวแม่หยิบให้เอาแครอทให้ก่อนเดี๋ยวแครอทเอาแครอทมาไม่ต้องกลัวแครอท เอาแครอทให้เขาก่อนอ่ะ
ฟันแปรงบ้างนะ
ดูฟัน แปรงแปรงฟันนะนะ เฮ้ยไปดูยีราฟตัวนี้ดิชอบมากเลย
ให้เขาสิลูกให้เขาก็จะกิน
ไปยีราฟยีราฟ
ให้เขาสิลูก
ข้างหน้าข้างหน้านู่นนู่นนู่นข้างในนู่น
นู่นนู่นนู่นจะให้ตัวนี้ไหม ตัวเดิมตัวเดิมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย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 
บ๊ายบาย
หมด
ไป
หมดแล้วค่ะ
แล้ว
หมดแล้วค่ะ
ปากเหม็นเลยนะยีราฟเนี่ย ใช้ย่อยแล้วเรา
บ๊ายบาย
ไอ้ไอ้ดูยีราฟ
ดูดิน้องไม่กลัวเลย
ดู
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
บ๊ายบายจ๊ะ
บาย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 ครับ
ตัวบ๊ายบาย
ตายพิงแม่งเจ็บหมดแล้วยังกระดูก